ของปาก
คล้องคล้องปากให้อยู่เฉยๆน่ะ
ของปากให้อยู่ไม่ต้องแน่นมากขอขอให้อยู่ แต่มันจะร้องปกตินะคือไม่มีแรงอ่ะ
ครับ
จากจากฟังที่เขาเล่านะ สะใหญ่ดาเขานี่
เอาฝั่งท่อดันต้นเออฝั่งท่อดันต้นกกเออ
ไหนลูก เออ ดำดำมา วุ้นด้วย มามาลูกมา
อืม
เออเออมามามาช่วยมาช่วยมาช่วย มาช่วยละมา
ประคองประคองไว้
ช่วย ดึงต้องอุ้มขาไหม
ต้องต้องจับขาพี่
จับขาคู่ต้องคนหนึ่งคนหนึ่งหลอกปากคนหนึ่งดึงขาคู่
มันหลุด เอาเข้าปากได้ไหมเอาเข้าปากไปเลย
ใครใครจะดึงขาคู่
ให้มันล็อกเขี้ยวเลย
ชาว
มันลงมาทำอะไรนี่นะ
ดำมา
อย่างความมันยิกสะบัดรุดนี่นะ จับขาได้ไหม
อย่างนั้นพี่รู้แล้วปอฟางไหม
เอาเชือกเส้นน้อยมาก็ได้เก่ง
เออ
ปิดพาท้ายไปคลินิกไหนครับเนี่ย
คลินิก คลินิกหมอกิ๊กใครเคยไปนี่นี่นี่น้องรู้อยู่
หมอกิ๊กหมอกิ๊กบายพาส
เอ้ยเหี่ยวแตกเลย
บายพัดออก
หมอกิ๊กบายพาส
หนาไป
ปิดถ่ายเนาะ
เออปิดเลย
ดำ
ว่าจะเลิศเนาะ ว่าจะเลิศเนาะ
มาดิ ของปาก
คล้องคล้องปากให้อยู่เฉยๆน่ะ
ของปากให้อยู่ไม่ต้องแน่นมากขอขอให้อยู่ แต่มันจะร้องปกตินะคือไม่มีแรงอ่ะ
ครับ
จากจากฟังที่เขาเล่านะ สะใหญ่ดาเขานี่
เอาฝั่งท่อดันต้นเออฝั่งท่อดันต้นกกเออ
ไหนลูกเออ ดำดำมา วุ้นด้วย มามาลูกมา
อืม
เออเออมามามาช่วยมาช่วยมาช่วย มาช่วยละมา
ประคองประคองไว้
ช่วย ดึงต้องอุ้มขาไหม
ต้องต้องจับขาพี่
จับขาคู่ต้องคนหนึ่งคนหนึ่งหลอกปากคนหนึ่งดึงขาคู่
มันหลุด เอาเข้าปากได้ไหมเอาเข้าปากไปเลย
ใครใครจะดึงขาคู่
ให้มันล็อกเขี้ยวเลย
ชาว
มันลงมาทำอะไรนี่นะ
ดำมา
อย่างความมันยิกสะบัดรุดนี่นะ จับขาได้ไหม
อย่างนั้นพี่รู้แล้วปอฟางไหม
เอาเชือกเส้นน้อยมาก็ได้เก่ง